และ เหลี่ยม กลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกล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 มและเหลี่ยมกลมกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมเหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยมวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันรูปเรขาคณิตนะคะอ้าวหน้าโต๊ะคุณครูมีกล่องอยู่กี่ใบนะหนึ่ง
สองสามสี่
อ่ากล่องใบสีเหลืองรูปอะไรคะ รูปกี่เหลี่ยมเรานับเหลี่ยมค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรูปกี่เหลี่ยมคะหกเหลี่ยมนะคะอ่ากล่องสีชมพูรูปกี่เหลี่ยม อ่าสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะอ่าสีแดงสีแดงอ่าวงกลมนะคะสีเขียว อ่านับเหลี่ยมก่อนหนึ่ง
สองสามสี่
อ่ารูปห้าเหลี่ยมนะคะอ่าสีฟ้า อ่าหนึ่งสองสามประเดี๋ยวครูจะมีรูปเรขาคณิตให้เราหยิบมาใส่ให้ตรงนะคะอ่าเดี๋ยวให้เราหยิบมาใส่ให้ตรงว่าใครใส่อันไหนนะแจกแต่ละคนดูรูปของตัวเองว่าได้รูปอะไรก่อนเดี๋ยวครูแจกสลับกันไปค่ะ ไม่ต้องกลัวได้ทุกคนรอแป๊บหนึ่งค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ในวงกลมนะคะถ้ารูปวงกลมก็ใส่วงกลมนะคะ อ่า อ่ะทุกคนลุกขึ้นยืนค่ะเดินมาใส่ อ่าในรูปเรขาคณิตของตัวเองดูด้วยอ่ะใส่เลยค่ะใส่เลยเดินมาเลยค่ะใส่เสร็จกลับไปนั่งที่เดิม ใส่เสร็จกลับไปนั่งที่เดิม อ่าโกปี้ดูให้ดีนะรูปอะไรนะคะใส่เสร็จกลับไปนั่งที่เดิม ดูด้วยว่ารูปของเรารูปอะไรรูปเรขาคณิตอะไรนะคะ อ่าใส่เลยค่ะเอาแข้งเข้าไปเลย อ่า อ่า ใส่เลยค่ะใส่เลยอ่าใส่เลยค่ะเสร็จหรือยัง อ่าตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้งหนึ่งสองตบมือสามครั้งหนึ่งสองสามกลับไปนั่งที่ค่ะเอามาดูค่ะอ่าที่เพื่อนใส่มาถูกไหมคะถูกนะคะอ่า ถูกไหมคะ รูปกี่เหลี่ยมเอ่ย ห้าเหลี่ยม และนี่กี่เหลี่ยมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกถูกหรือผิด ผิด เพราะห้าเหลี่ยมต้องไปอยู่ช่องนี้ค่ะ ใส่ผิดแล้วเห็นไหมอ่านี่รูปกี่เหลี่ยม
หกเหลี่ยม
อ่าหกเหลี่ยม ใส่ถูกไหมคะ ถูก อ่านี่ถูกนะคะหกเหลี่ยมถูกเอาวางไว้ข้างบน อ่าต่อไปนี่กี่เหลี่ยมคะ
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเพื่อนใส่ถูกไหม ถูกนะคะนี่สี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันทั้งสี่ด้านเราเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหนพูดสิ
สี่เหลี่ยม
อ่าอันนี้ก็สี่เหลี่ยมเหมือนกัน มีด้านยาวเท่ากันสองด้าน ด้านกว้างเท่ากันสองด้านลักษณะคล้ายกับธงชาตินะคะ ความยาวนะคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหนพูดสิคะ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า
อ่าสี่เหลี่ยมทั้งสองอย่างนี้ต่างกันเห็นไหมลูก นี่ด้านเท่ากันทั้งสี่ด้าน นี่ยาวเท่ากันสองด้าน กว้างเท่ากันสองด้านเห็นไหมคะ มันคือสี่เหลี่ยม มันมีชื่อเรียกต่างกัน นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส นี่คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะอ่าต่อไป สีแดง สีแดงรูปอะไรคะ ถูกไหมคะ ถูก อ่ามาดูต่อ สีฟ้าค่ะ สีฟ้ารูปอะไรคะ อ่าสามเหลี่ยม เพื่อนใส่ถูกไหมคะ ถูก อ่ะตบมือกับตัวเองหน่อย เก่งนะคะ มีผิดอยู่แค่รูปเดียวที่ใส่มานะคะ